สวัสดีครับ ผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ วันนี้นะครับกลับมาที่ร้อยเอ็ดนะครับ ของก็เริ่มจะพร้อมตัดแล้วนะครับผม มีลูกไร่ตอนนี้ก็กำลังจะ แบบดีใจกับราคานะครับผม แต่รู้ไหมครับว่าตลาดตอนนี้ก็ไม่ได้ แรงมากเหมือนที่คิดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีพ่อค้าไหนที่เขาซื้อ ราคาที่พอจะไปได้ให้ซื้อให้ขายเลยนะครับ ไม่ต้องเก็งราคานะครับผมดูของดูพื้นของด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าของพื้นเล็กอยากได้ราคานะครับ ไม่มีใครซื้อนะครับ ที่เขาซื้อรวมได้ก็จะดูพื้นของนะครับ ว่าสวยไหมนะครับ ตอนนี้ก็ร้อยเอ็ดก็จะมี ของที่ได้เก็บก่อนนะครับ อยู่ที่พื้น 4 5 6 7 นะครับ 7 มีน้อยนะครับ แล้วแต่บางแปลงนะครับ ตลาดไม่ได้เดินเหมือนที่คิดนะครับผม แต่ก็พอไปได้นะครับ ยังอยู่ได้นะครับผม ของชุดหลังนะครับ ราคาถึงจะโอเคนะครับผม แต่ตอนนี้ของเหนือยังไม่ได้ขาดตลาดนะครับผม ชุดนี้ฟักทองจะมีเยอะนะครับผม ถ้าเกิดว่ามือใหม่นะครับ ผมอยากให้ทิ้งระยะไปก่อนนะครับ ไม่อยากให้ชาวสวนของเราเสี่ยงขาดทุนนะครับผม ครับก็กำลังเตรียมขี้ไก่อัดขี้ไก่กันนะครับ ชุดนี้มีเยอะจริงๆนะครับผม แต่ชุดนี้นะครับผม สวยนะครับ ชุดนี้ ของน่าจะ มีบ้างนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ข้อดีก็คือว่าจะไม่ชนกับที่อื่นนะครับ แต่ของพร้อมเก็บอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็พร้อมเก็บไม่เกิน1อาทิตย์ ยังจะติดของเหนืออยู่นะครับผม ราคานะครับ ถ้าพื้นไม่โตนะครับ ถ้าของจะพร้อมเก็บ ให้รีบขายนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ พ่อค้าปั่นราคานะครับ ตลาดเขาไม่ปั่นราคาด้วยนะครับผม เขาจะไปได้แค่ไหวนะครับ ฝากพี่น้องชาวเกษตรนะครับผม ให้ พอใจนะครับ ในราคาของตัวเองว่าลงทุนปีนี้นะครับ เราได้เท่าไหร่ แล้วก็เหลือเท่าไหร่ก็ขายนะครับ เพราะว่าพ่อค้าคนไหนเขาก็ไม่ยอมขาดทุนนะครับผม เขาก็ต้องให้ไปได้อยู่ได้นะครับ ซื้อแปลงไหนขาดทุนขาดทุนก็เหลือแต่ชื่อแล้วครับพ่อค้าคนไหน ก็ช่างนะครับผม ของมันไม่ได้มีน้อยเหมือนที่เราคิดนะครับผม แต่ก็ มีปะปายนะครับ แปลงนี้ก็จะเก็บได้อีกประมาณ วันที่ 20 นะครับ 25 นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ของชุดหลังนะครับ ถ้าชุดนี้นะครับ ของใครลูกไม่โตนะครับผม ราคาไม่ต้องไป อะไรมากนะครับผมเอาแค่พอเราอยู่ได้นะครับ เพราะว่าของชุดนี้พื้นโต มีเยอะนะครับ การซื้อของนะครับ ราคามันจะต่างกันนะครับผม ไม่ใช่ว่าซื้อ10 บาทก็จะ10 บาททุกแปลงไม่ใช่นะครับ พ่อค้าเขาจะดูว่า แปลงไหนลูกดีลูกโตนะครับ สามารถไปต่อได้นะครับ และสวนจะเข้าใจว่าซื้อรวม จะดีกว่าคัดก็ไม่ใช่นะครับผม ถ้าเกิดว่าแปลงของเราลูกมันโตนะครับ ซื้อรวมจะ เสียเปรียบนะครับ เสียเปรียบพ่อค้านะครับ เพราะว่า เราดูแล้วว่ามันต้องมีกำไรนะครับ เขาจึงกล้าซื้อรวมนะครับ เบอร์หัวมันมีน้อย แต่ถ้าเกิดว่า เบอร์รองเยอะนะครับ เบอร์รองเบอร์เล็กเยอะไม่มีเบอร์หัวเบอร์โดดคุมให้พ่อค้าซื้อนะครับ ลูกไร่จะขายรวมนะครับ พ่อค้าก็เสียเปรียบนะครับ เขาก็ไม่ซื้อหรอกครับ ดูแล้วนะครับก็คือให้พอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ พออยู่ได้นะครับ ไปกันอยู่ได้นะครับ ความซื่อสัตย์นะครับ จะดีที่สุดนะครับ ใครนะครับที่ เป็นเม็ดเถ้าแก่นะครับ ให้ขายเม็ดเถ้าแก่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะ มา ขายให้พ่อค้าอื่น ให้เถ้าแก่อื่นนะครับ ไม่ดีนะครับ อย่างนี้นะครับ ขอความซื่อตรงกันทุกคนนะครับผม ผมคนนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดของเถ้าแก่นะครับ มาถามเสนอขายผมก็ไม่ซื้อนะครับ จะให้ถูกเท่าไหร่ก็ไม่ซื้อนะครับ พ่อค้าใหญ่ๆดีๆเขาจะไม่ก้าวก่ายนะครับ เรื่องของ ใครที่ลงทุนแล้วก็ต้องการหวังผลกำไรกันทั้งนั้นนะครับ เรื่องราคานะครับผม มันเอาวัดกันไม่ได้นะครับ ใครที่ ไม่มีของส่งแผงเขาก็จะซื้อนะครับ เพื่อเอาของไปส่งแผงนะครับ บางทีก็เหลือกำไรนิดหน่อยก็ ต้องจำเป็นได้ซื้อนะครับ ต้องเลี้ยงแผงของตัวเองนะครับ แต่ถ้าถึงเวลาจริงๆนะครับ ทุกคนก็ต้องมีราคา มีกำไร ในจุดยืนของตัวเองนะครับ ว่า ประมาณไหนนะครับ ที่จะลงไร่ซื้อไร่นะครับ ไม่มีใครเก่งนะครับ ผมอยากบอกเลยนะครับ พ่อค้าที่เก่งนะครับ คือพ่อค้าที่กล้าลงทุนให้ ชาวสวนนะครับ แล้วก็ลงเม็ด และเก่งมากๆก็คือของตายนะครับ พ่อค้าสามารถอยู่กับคุณนะครับ ซื้อด้วย แล้วก็ ยังมีทุนมาสู้ลงทุนให้อีกปีหน้านะครับ นี่คือพ่อค้าที่เก่งนะครับ ใครที่มีเถ้าแก่ลงทุนให้นะครับ ให้รักไปเลยนะครับ บอกเลยว่าเถ้าแก่คนนั้นคือเขาโอเคนะครับผม คนที่มาซื้อเก่งๆมาโยนราคาแต่ไม่ได้ลงทุนไม่ได้ลงเม็ดไม่มีสืบข่าวดูว่าไม่มีลงเม็ดลงทุนลงอะไรให้ชาวสวนนี่นะ ผมบอกเลยนะครับว่า <laughs> สักวันนะครับ ถ้าฟักทองตายนี่ ของชาวสวนจะแดงนะครับ แดงคาไร่นะครับ มีอะไรนะครับผมที่ชาวสวนอยากจะถามผมนะครับ อยากจะฝากนะครับ ถามเม้นหรืออะไรถามมาได้นะครับผม แต่ผมขอฝากท้ายย้ำไว้นะครับ ถ้าใครเอาเม็ดกับเถ้าแก่คนไหนให้ขายกับคนนั้นนะครับ เรื่องราคานะครับผม คนที่ลงทุน เขาก็ต้องหวังเอากำไรนะครับผม ช่วงนี้นะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงนะครับ เป็นพ่อค้าแค่ ปั่นราคาเหมือนที่ผมพูดนะครับผม พอขายได้ขายนะครับ เราไม่ต้องเอาราคาของพ่อค้าที่ เข้ามาซื้อ หรือว่าเข้ามาโยนราคาไปวัดกับราคาเถ้าแก่นะครับ เพราะว่าจะทำให้เถ้าแก่ไม่กล้าลงทุนกับเราอีกนะครับ และจะขาดความเชื่อมั่นนะครับ ของสวยของราคาดีใครก็ซื้อได้นะครับ แต่เถ้าแก่ที่ลงทุนนี้ หายากนะครับผม ครับใครต้องการข้อมูลอะไรก็ฝากติดตามผม แล้วก็ กด แชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับ สวัสดีครับ